ร่างกฎหมายทรัมป์ผ่านแต่ไร้วี่แววภาษีคริปโต พ่อรวยให้ข้อคิดรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ Altcoin ETF โอกาสผ่าน 95% เซนเซนสวัสดีหมู่เฮาชาวคริปโตทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันพุธที่ 2 กรกฎาคม ก่อนไปดูภาพรวมตลาด แอดก็ขอฝากช่อง TikTok เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปเล่าข่าวแบบนี้รวมถึงคลิปสั้นจากไลฟ์แล้วก็คลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคริปโตก็ไปรับชมกันได้ ล่าสุดก็จะเป็นคลิปสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะพูดคุยประเด็นต่างๆ ตอนนี้ทาง eFinance เราเปิด efinanceThai Connect แล้วนะครับ ในนั้นก็จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งในฝั่งหุ้นแล้วก็คริปโตที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องต่างๆ กัน ใครที่อยากเข้าไปแจมก็สามารถสมัครฟรีผ่านเว็บไซต์ที่แอดแปะไว้ด้านล่างได้เลย มาดูบิตคอยน์เช้านี้ก็ย่ออยู่แถว 100,000 นะครับ แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบ คิดว่าน่าจะรอเลือกทางตอนมีข่าวใหญ่ๆ ในเดือนนี้นะ ทั้งในเรื่องภาษีการค้าแล้วก็กฎหมายคริปโต Ethereum น้องเล็กก็ตอนนี้ติดแนวต้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ sideway ออกข้างตามพี่ใหญ่ไป ฝั่งเอาคอยวันนี้ก็แดงฉูดฉาดตาม BTC พี่ลงน้องก็ลงตาม Bitcoin ภาพมันเปิดเดือนมาได้ 2 วันก็ลบไปแล้วนะครับ เกือบ 2%แต่ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะ เพราะสถิติส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสเขียวมากกว่าแดงนั่นเอง Bitcoin ETF 4 อัปเดตล่าสุดเม็ดเงินจากสถาบันเริ่มไหลออกแล้วนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณบอกอะไรเราหรือเปล่าสีเจ้าขายออกไป 342.2 ล้านดอลลาร์ Ethereum ETF ก็ 50-50 นะครับ มีทั้งซื้อแล้วก็ขาย แต่ขายเนี่ยจะเยอะซะมากกว่านะ ซื้อเข้ามาแค่ 10 ล้านดอลลาร์เท่านั้น Fear and Greed Index วันนี้ 63 จากเมื่อวาน 64 ตลาดก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ในระหว่างโซนกลางกับโลก เพราะเร็วๆนี้เนี่ยมีเรื่องที่ต้องคอยจับตา นั่นก็คือภาษีการค้าในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะครับ โดยป๋าทรัมป์แกบอกว่าจะไม่เลื่อน deadline ในวันที่ 9 นี้นะ แถมจะขู่ยุติการเจรจากับการกำหนดอัตราภาษีในหลายประเทศอีกด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือญี่ปุ่น แล้วก็มีข่าวด้วยนะครับว่าอเมริกากับอินเดียเนี่ยเตรียมประกาศดีลการค้าใหม่เร็วๆนี้ด้วยนะก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็น่าจะได้รู้กันแล้วว่าดีลภาษีในหลายประเทศจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็มีประเทศไหนบ้างที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แน่นอนว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยตลาดทั่วโลกน่าจะอยู่ไม่นิ่งแน่นอน เพราะหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องนี้ สุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวได้รู้กัน และเมื่อคืนที่ผ่านมาลุงจโลมของเราก็ได้เข้าร่วมเสวนา ECB Forum on Central Banking 2025 นะครับ สรุปเลยแกบอกว่า Stablecoin เนี่ยคือก้าวที่เป็นบวก ซึ่งแกเห็นด้วยกับแนวคิดที่ให้มี Stablecoin นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางหน่วยงานกำลังทำงานอย่างเต็มที่นะในการวางโครงสร้างการควบคุมแล้วก็ดูแลอยู่นั่นเอง ดูภาพรวมกันไปแล้วเรามาดูข่าวของเรากันบ้างดีกว่านะครับ ข่าวแรกร่างกฎหมาย One Big Beautiful ของป๋าทรัมป์ที่จะช่วยลดภาษีแล้วก็การใช้จ่าย 3.3 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยผ่านวุฒิสภาแล้ว แต่เรื่องภาษีคริปโตเนี่ยยังไม่ได้มาให้เห็น ซึ่งก็ผ่านไปแบบฉิวเฉียดนะครับ 51 ต่อ 50 เสียง โดยเสียงสุดท้ายเนี่ยมาจากรองประธานาธิบดี JD Vance ต่อไปก็จะถูกส่งต่อให้ยังสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อพิจารณาต่อไป แต่ร่างกฎหมายนี้ก็ได้มีการวิจารณ์อย่างหนักจากทั้งสองพรรคนะครับจากการกังวลการตัดงบด้านสาธารณสุขการกำกับดูแล AI แล้วก็การลดภาษีเพื่อเอื้อเฟื้อให้กับกลุ่มคนรวย แถมในระหว่างการอภิปรายป้าซินเทียลูมิสของเรานะครับก็แนะนำจะเพิ่มข้อกำหนดในการเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรมต่อนักขุด แล้วก็คนที่ staking คริปโตด้วย แต่ก็ยังไม่เป็นผลนะครับเพราะเรื่องภาษีเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในการแก้ไขร่างกฎหมายนั่นเอง แต่หลังจากการลงคะแนนป้าแกก็ออกมาบอกนะครับว่าถึงร่างกฎหมายนี้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในทิศทางที่ถูกต้องนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นคิวของสภาผู้แทนที่จะพิจารณาแก้ไขตามวุฒิสภาเสนอ นอกจากนี้ในฝั่งของอีลอน มัสก์ประกาศว่าจะโค่นนักการเมืองที่สนับสนุน One Big Beautiful Bill Act ของป๋าทรัมป์ให้พ้นจากตำแหน่ง แกบอกว่าการใช้จ่ายมหาศาลของร่างกฎหมายฉบับนี้กำลังจะบอกว่าเรานะครับอาศัยอยู่ในประเทศที่มีพรรคการเมืองเดียว และถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับที่จะมีพรรคการเมืองใหม่ที่ใส่ใจประชาชนจริงๆในฝั่งของป๋าเองก็ออกมาบอกนะครับว่าจะพิจารณาเนรเทศอีลอนออกจากอเมริกาด้วยนะ หลังมาวิจารณ์ร่างกฎหมายอย่างต่อเนื่อง ก็ดูกันเป็นละครไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ตีกันนะ ใครที่มองเรื่องนี้ยังไงก็เม้นมาบอกกันได้นะครับถัดมาข่าวดีนะครับกลตอเมริกาได้อนุมัติกองทุนคริปโต ETF ของ Grayscale เรียบร้อยแล้ว โดยกองทุนนี้ชื่อว่า Digital Large Cap Fund หรือ GDLC นะครับเป็น ETF Basket คริปโตตัวแรกในอเมริกาเลยนะ ที่ไม่ได้ลงทุนเก็บแค่ใน Bitcoin แล้วก็ Ethereum โดยจะถือคริปโต 5 เหรียญนะครับ นั่นก็คือ Bitcoin ประมาณ 80% Ethereum 11% XRP 4.8 Solana 2.78 แล้วก็ ADA ที่ 0.81% แล้วก็จะเปิดให้เทรดบนตลาดหลักทรัพย์อเมริกาใน NYSE ARCA ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นการเกริ่นแล้วหรือเปล่านะครับว่าพวก Altcoin ETF ที่ยื่นไปเนี่ยกำลังจะเตรียมอนุมัติในเร็วๆนี้หรือเปล่า แถมในฝั่งนักวิเคราะห์ ETF จากสำนักบูมเบิร์กเจมส์เซฟาร์แล้วก็เอริกบาวชูนัทได้เพิ่มโอกาสการอนุมัติ Solana XRP แล้วก็ Litecoin ETF สูงถึง 95%แล้วนะครับ แถมคาดว่าในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยเราจะได้เห็น ETF หน้าใหม่จำนวนมากอีกด้วย อีกทั้งยังมีข่าวว่าในวันนี้ LexShares นะครับบริษัทจัดการกองทุนเตรียมเปิดตัวครั้งแรกในการให้นักลงทุนสามารถถือเหรียญ Solana แล้วก็รับผลตอบแทนจากการนำไปฝากหรือการ staking พร้อมกันได้หลังจากได้รับไฟเขียวจากกลตก็ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยต้องมาจับตาดูกันต่อว่าพวก Altcoin ETF ตัวแรกจะมาให้เราเห็นไหม จะเป็นยังไงเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน ต่อมามีข่าวว่าบริษัทฟินเทคขนาดใหญ่อย่าง Figma ได้ยื่น IPO ไปนะครับ แถมเผยให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยได้ลงทุนใน Bitcoin เป็นจำนวนมาก โดยบริษัทได้ลงทุนใน Bitcoin ETF มูลค่า 70 ล้านดอลลาร์ และก็มีแผนที่จะใส่เพิ่มอีก 30 ล้านในภายหลังนะครับ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของบริษัทนะครับที่กำลังขยายกิจการการเข้าถึงเงินทุน แล้วก็การกระจายงบดุลใน balance sheet พอพูดถึง Bitcoin ไปตัวของโรเบิร์ตคิโยซากิพ่อรวยสอนลูกก็ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยนะครับว่าเสียดายนะครับที่ตัวเองเนี่ยซื้อ Bitcoin น้อยไปถึงราคาหลักแสนก็ยังจะซื้อเพิ่มนะ เพราะเชื่อว่าจะพุ่งถึงล้านเหรียญซึ่งแกก็ได้ออกมาโพสต์รัวๆใน X นะครับแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเข้า Bitcoin ช้า เพราะเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่เข้าใจเงินยุคใหม่อย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อครั้งแรกตอน 6,000 ดอลลาร์ ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าแพงอยู่ดี แกยังยอมรับว่าเสียดายที่ไม่ซื้อให้เยอะกว่านี้ตั้งแต่แรก และตอนนี้แม้ราคาบิตคอยจะอยู่แถว 107,000 ดอลลาร์ก็ยังรู้สึกว่าแพงในสายตาตัวเองนะครับแต่ก็ยังซื้อเพิ่มนะเพราะมองระยะยาวไว้ชัดเจน และแกยังเสริมอีกว่าถ้าวันไหนบิตคอยน์พุ่งไป 1 ล้านดอลวันนั้นแกคงพูดกับตัวเองอีกว่ารู้งี้ซื้อมากกว่านี้ก็ดี แต่ได้ย้ำกับแฟนๆนะครับว่าต่อให้พวกคุณมีเงินซื้อแค่1 Satoshi ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยซื้อเก็บไว้ก่อน เพราะในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียดายนะครับที่ไม่ได้ซื้อให้เยอะกว่านี้ ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าแกมองบิตคอยน์ในระยะยาวจริงๆ แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยพลาดโอกาสเหมือนแก ซึ่งแอดก็เห็นด้วยนะครับมีติดไม้ติดมือไว้สักหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรนะ เพราะวันไหนที่มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เนี่ยวันนั้นเราจะได้ไม่ต้องพูดว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไง หรืออยากจะเม้นเสริมอะไรก็สามารถทำได้ด้านล่างได้เลย สุดท้ายอย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยจะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเช่นเคยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ Altcoin ETF กำลังมา แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ